สวัสดีค่ะ พบกับช่องน้องป้อนรีวิวหนังสือค่ะ วันนี้นะคะ น้องป้อนจะมารีวิวหนังสือเรื่อง ชาร์ล็อตแมงมุมเพื่อนรักค่ะ แต่งโดย E.B. White ค่ะ แปลโดยคณาคาชาค่ะ สำนักพิมพ์แพรวเยาวชนค่ะ ไปชมการรีวิวของน้องป้อนกันเลยค่ะ เรื่องมีอยู่ว่า มีครอบครัวครอบครัวหนึ่งเป็นครอบครัวที่ใหญ่มาก มีลูกสาวชื่อเฟิร์น มีลูกชายชื่ออาวินรี มีอยู่มาวันหนึ่งคุณพ่อของเฟิร์นนั้นถือขวานอันใหญ่ออกไปจะไปที่ฟาร์ม เฟิร์นถามคุณพ่อว่าคุณพ่อจะไปที่ไหนนะคะ คุณพ่อก็เลยบอกว่าจะไปฆ่าหมูที่เกิดใหม่ มันไม่สมบูรณ์สำหรับกินภายในฤดูหนาวนี้เลย เฟิร์นรีบวิ่งไปหยิบขวานของพ่อไว้แล้วบอกว่าพ่ออย่าทำลายมัน มันไม่ได้ไปทำอะไรผิดค่ะ พ่ออย่าไปทำลายมันเลยนะ อย่าไปทำร้ายมันเลย พ่อก็เลยบอกว่าก็ได้เฟิร์นเข้าไปนั่งรอในบ้านก่อน พ่อจะหอบกล่องพร้อมลูกหมูมาให้ แล้วจะได้รู้กันว่าการเลี้ยงลูกหมูมันยากแค่ไหน เฟิร์นไปนั่งรอภายในบ้านสักประมาณ 2-3 นาที พ่อของเฟิร์นก็หยิบกล่องพร้อมกับลูกหมูหนึ่งตัวมาตั้งชื่อให้มันอ้าวเฟิร์นแล้วเฟิร์นก็เลยบอกว่าหนูจะตั้งชื่อให้มันว่าเวอร์เบิลค่ะ ลูกหมูตัวนี้ชื่อเวอร์เบิลค่ะ มีอยู่มาวันหนึ่งเฟิร์นได้สร้างบ้านกล่องกระดาษให้เวอร์เบิลเนื่องจากเวอร์เบิลนั้นตัวโตแล้ว แล้วก็ให้มันย้ายไปนอนใต้ต้นโอ๊กและก็ไปนอนในฟาร์มจน มันโตพอที่จะขาย เพราะว่าพี่น้องของเวอร์เบิลทั้ง10ตัวก็โดนขายไปเรียบร้อยแล้ว พ่อของเฟิร์นบอกว่าเราจะเลี้ยงเวอร์เบิลต่อไปไม่ได้แล้ว เฟิร์นก็เลยบอกว่าเราก็ขายให้คุณลุงซักเกอร์แมนได้ไหมคะ หนูจะได้ไปเล่นกับเวอร์เบิลด้วยเวลาที่เหงา คุณพ่อก็เลยบอกว่าได้สิ ขายสัก$3 แล้วเฟิร์นก็เลยบอกว่าหู$3เนี่ยค่ะพอดีเลย ทั้งเฟิร์นและคุณพ่อและคุณแม่จึงโทรไปหาคุณลุงซักเกอร์แมนและบอกเรื่องที่ตนอยากขายหมู$3ให้คุณลุงซักเกอร์แมนก็ตกลงแล้วค่ะ เฟิร์นกับคุณพ่อมีความสุขมาก ทุกคนพร้อมหน้าพร้อมตากันเลย ที่จะได้ขายเวอร์บอลค่ะ วันนี้มีความสุขจริงๆเฟิร์นจะได้ขายเวอร์บอลแล้ว และเมื่อขายเวอร์บอลไปเฟิร์นก็ไปเล่นกับเวอร์บอลทุกวันจนเฟิร์นไม่ได้ไปเล่นกับเวอร์บอลเวอร์บอลเจอเพื่อนใหม่ที่ชื่อว่าแมงมุมชื่อว่าชาร์ลอตค่ะ แมงมุมนั้นเป็นตัวเมียค่ะ มันช่วยให้เวอร์เบิลผ่านพ้นการฆ่าของคนไปได้ เนื่องจากในฤดูหนาวนี้เวอร์เบิลจะได้กลายเป็นอาหารในภายในวันคริสต์มาสค่ะ แล้วทีนี้ชาร์ลอตแมงมุมเพื่อนรักจึงชักใยหมูพิเศษ และทำให้เวอร์เบิลโด่งดังไปทั่วเลยค่ะ ไปทั่วฟาร์มของลุงซักเกอร์แมนและมีนักท่องเที่ยวกับคนจำนวนมากเข้ามารับชมเวอร์เบิลจนเวอร์เบิลได้ไปเข้างานลูกหมูที่สวยงามที่สุดค่ะ คติสอนใจที่น้องป้อนนะคะ ได้จากนิทานเรื่องนี้ก็คือ ชาร์ลอตช่วยเวอร์เบิลให้รอดพ้นจากการเสียชีวิตเวอร์เบิลจะไม่มีวันลืมบุญคุณของชาร์ลอตอีกเลย แม้ว่าชาร์ลอตจะเป็นทุกข์เป็นดีเป็นร้ายเวอร์เบิลจะคอยช่วยเหลือ ชาร์ลอตจะคอยช่วยเหลือเวอร์เบิลและชาร์ลอตจะช่วยเหลือกันตลอดไปเลยนะคะ เพราะว่าเป็นเพื่อนรักเพื่อนแสนดีกันที่ช่วยเหลือกันสำหรับใครที่มีเพื่อนดีๆ ก็อย่าลืมดูแลรักเขาช่วยเหลือเขาในเรื่องที่เขาทำไม่ได้คือมีปัญหา อย่าลืมให้กำลังใจเพื่อนนะคะ หรือว่าใครมีเพื่อนที่ดีๆ ก็อย่าลืมดูแลเพื่อนให้ดีๆนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ จุ๊บจุ๊บ